สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้ฮีโร่มีงานมาฝากน้องๆเพื่อนๆหลายตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก็วุฒิวุฒิก็สูงเลยนะ ตอนนี้อยู่ในเฟสที่สามนะครับ มาดูกัน ชื่อบริษัทว่าโทปี้นะครับ พาร์ทเนอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทร่วมลงทุนไทยญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนโลหะปั๊มขึ้นรูปสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ และอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีที่ตั้งสำนักงานใน ดอนหัวฬ่อชลบุรี ต้องการจะรับสมัครตำแหน่งนะครับ วิศวกรไฟฟ้า ชายหรือหญิงก็ได้นะครับ อายุระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบ ปี ผู้การศึกษาระดับปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า วิศววิศวกรรมควบคุมระบบ สามารถใช้ Microsoft Office พี แอล ซี และ AutoCAD ได้ดี เดี๋ยวผมขอขอพูดนิดหนึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ดูคลิปนี้นะครับ เนี่ย โปรแกรม Microsoft โปรแกรม พี แอล ซี โปรแกรม AutoCAD เนี่ยสำคัญมากสำหรับโรงงาน ถ้าอยากได้เงินเดือนดีๆนะครับเนี่ยดู โอเค มาต่อกัน ปฏิบัติงานซ่อมบำรุง และปรับปรุงพัฒนาเครื่องจักรและ Facility นะครับในโรงงานอุตสาหกรรม มีประสบการณ์ในงานซ่อมบำรุงเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ นี่รับหนึ่งอัตรานะ ที่สองเป็นวิศวกรรมฝ่ายผลิตนะครับ Heat Treatment นะครับ รับเป็นชายแล้วก็หญิงก็ได้นะครับ อายุระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบ ปีโอ้เนี่ย อายุน้อยมากเลยอะผู้การศึกษาระดับปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโลหะการ วิศวกรรมเครื่องกล หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง ดูแลเครื่องจักรอุปกรณ์ให้พร้อมสำหรับการผลิต ทำการจัดทำมาตรฐานการทำงานในกระบวนการชุบแข็ง วิเคราะห์แก้ไขปัญหา ทำการปรับปรุง ลดเวลาในกระบวนการผลิต ลดต้นทุน ลดเวลาในการผลิต มีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับตำแหน่งที่สามเป็น วิศวกรฝ่ายผลิตนะครับ ชายหรือหญิงก็ได้นะครับ อายุระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบ ปี ผู้การศึกษาระดับปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมแม่พิมพ์ วิศวกรรมเครื่องกล หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง ดูแลเครื่องจักรอุปกรณ์ให้พร้อมสำหรับการผลิต ทำการจัดทำมาตรฐานการทำงานในกระบวนการ Part Forming นะครับ วิเคราะห์แก้ไขปัญหา ทำการปรับปรุงลดเวลาในกระบวนการผลิต ลดต้นทุน ลดเวลาในการผลิต มีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ ตำแหน่งที่สาม เป็นเจ้าหน้าที่คลังนะครับ รับเป็นเพศชายหรือหญิงก็ได้นะครับ อายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส นะครับ สาขาที่เกี่ยวข้อง รับวัตถุดิบและจัดเก็บเข้าคลังสินค้า บันทึกข้อมูลการเบิกการจ่ายวัตถุดิบ สามารถขับโฟล์คลิฟต์ได้ มีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ มาดูสวัสดิการกัน จะมีค่าครองชีพให้ เบี้ยขยัน อาหารกลางวัน ค่าพาหนะ ค่ากะ ค่า ค่าอาหารกะ รถตู้รับส่ง ค่าภาษา โทอีกนะครับ เจี๊ยบเป็กว่ะ ค่าทันตกรรม ค่ารักษาพยาบาล ประกันสังคม การอุบัติเหตุ ของขวัญวันเกิด กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ นำเที่ยวประจำปี กีฬาสี งานเลี้ยงปีใหม่ กิจกรรมนันทนาการอื่นๆนะครับ หลักฐานในการสมัครก็จะเป็นรูปถ่ายไม่เกินหกเดือน สำเนาบัตร สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาวุฒิการศึกษา ใบผ่านงานนะครับ ถ้ามี หมายเหตุเพศชายจะต้องผ่านการเกณฑ์ทหาร หรือว่าเรียนรอดอมาเท่านั้นนะครับ ผลของการศึกษาของผู้สมัครเกรดเฉลี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะ วันนี้ก็มากับงานตำแหน่งสูงๆนะ มากับบริษัทโทฟี่นะครับ อยู่เฟสที่สาม เห็นไหมว่าการศึกษาน่ะ การศึกษามีผลมากเลย กับการหางาน แต่ผมถ่ายคลิปมาเนี่ยผมวันนี้นะครับ ผมยังไม่เห็นกับวุฒิมสามเลยนะ เห็นแต่ยังต่ำๆสุดก็ปวสนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้ามีลูกหลานนะครับ ที่กำลังจะเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อ หัวเรี่ยวหัวต่อที่จะเรียนต่อศึกษาต่อในชั้นอนุปริญญาหรือว่าปริญญานะครับ ให้ดูคลิปของฮีโร่ไว้ แล้วก็ไปบอกลูกหลานให้มาดูก็ได้นะครับ เพราะว่าการศึกษามันสำคัญจริงนะครับ เวลามาหางาน เราจะได้ไม่ต้องเดินหางาน อันนี้นี่เป็นวันหยุดเฉยๆนะ ที่คนเขาไม่หางานกัน ถ้าเป็นวันปกติจะเห็นได้ว่าเหมือนคนไปตลาดนัด เหมือนคน คนเยอะมาก คนหางานเยอะมากนะครับ คนตกงานเยอะมาก โอเคนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดแชร์ไปให้กับคนที่ยังไม่ดูคลิปนี้ แล้วก็กดแชร์ไปให้กับคนที่ตกงานกำลังหางานอยู่นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับกับบริษัทโทฟี่นะครับ วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีจากคลิปของฮีโร่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย